สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนค่ะ มื้อนี้กัญญากับแม่หลอดก็เก็บข้าวเก็บของ เตรียมไปทำข้าวละซองในงานบุญผ้าป่าสามัคคีบุญประทายข้าวเปลือกที่อยู่วัดป่าดงแคนนะคะ แต่งของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ในถุงปุ๋ยนั่นก็จะเป็นใบเตยนะคะ หม้อแหกแตกโปก็เอาไปเด้อค่ะพี่น้อง เทิงผ้าห่มหมอนมุ้งเสื้อผ้าแบบบ่ได้พับให้เรียบร้อยนะคะ มีหยังก็ขนขึ้นรถเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เสื้อผ้าที่เตรียมไปนุ่งอยู่วัดเนาะค่ะ พอมาฮอดวัดแล้วก็เตรียมขนของลงรถค่ะ จากนั้นก็เริ่มหั่นใบเตยเพื่อที่ว่าสิเฮ็ดข้าวละซองในมื้อต่อไป แต่ว่าต้องเตรียมหั่นใบเตยไว้ก่อน เอาไปปั่นเป็นน้ำไว้ก่อน ฮอดมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมามันสิได้สะดวก นี่ก็เป็นแม่ครัวที่มาช่วยงานบุญเนาะค่ะ ที่จริงในมื้องานนั้นมีแม่ครัวมากมายหลายคนที่เพิ่นออกมาช่วยงาน แต่ว่ากัญญาก็บ่สามารถเก็บภาพได้เบิดทุกคนเนาะค่ะ เพราะว่าตัวของกัญญาเองก็ยุ่งยากหลายอย่างคือกัน ก็ได้ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่ ก็สิเก็บภาพมาได้แค่เป็นบางคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นแม่ครัวผู้ใดที่บ่ได้เข้ากล้องก็บ่ต้องน้อยใจเด้อค่ะ ที่จริงมีคนมาช่วยงานเยอะแยะมากมาย ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของเจ้าของ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็พากันลุกตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเนาะค่ะ แต่ว่าของกัญญานี่สิตื่นช่วงตีสามเนาะค่ะ เพราะว่ากลางคืนก็ค่อนข้างที่สินอนดึกแหน่จักหน่อย หรือบางคนเพิ่นก็แทบจะบ่ได้นอนเลย หรือบางคนเพิ่นตื่นเต้นว่ามื้ออื่นสิเป็นงานเพิ่นก็นอนบ่หลับค่ะ ตีหนึ่งตีสองเพิ่นก็ลุกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วค่ะ แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ได้บุญถ้วนหน้ากันเลยเนาะค่ะ ได้บุญซุผู้ซุคนค่ะ ผู้ใดถนัดอันใดก็เฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะ ผู้ใดถนัดอาหารหวานอาหารคาวก็เฮ็ดไป ผู้ใดเฝ้าบั้งข้าวหลามก็เฝ้า ผู้ใดอยากเฮ็ดบั้งข้าวหลามก็เฮ็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดของหวานก็เฮ็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดอาหารคาวที่เป็นกับข้าวก็เฮ็ดเนาะค่ะ ถนัดไผถนัดมันค่ะ หลังจากที่หั่นใบเตยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กัญญาก็มาปั่นใบเตยไว้ น้ำ น้ำใบเตยนี่ก็คือต้องปั่นไว้เนาะค่ะ ปั่นใส่กับน้ำปูนใสเด้ค่ะพี่น้อง บ่ได้ปั่นใส่น้ำเปล่าเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำเปล่ามันสิเฮ็ดเป็นข้าวละซองบ่ได้ มันสิบ่เป็นเส้น มันสิเละ เพราะว่าการที่เรากวนลอดช่องนี่ต้องใช้น้ำปูนใสปั่นกับน้ำใบเตยเท่านั้นเนาะค่ะ และนี่ก็เป็นพี่น้องญาติธรรมที่เพิ่นมาจากทางสุพรรณก็มีเนาะค่ะ มาร่วมช่วยงานพระอาจารย์มาช่วยงานวัดเนาะค่ะ ทุกผู้ทุกคนก็เดินทางมาจากหลายหลายที่จากกรุงเทพกรุงไทยก็มีนะคะ จากต่างจังหวัดก็มี จากบ้านใกล้เรือนเคียงหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ก็มีเบิดทุกหมู่บ้าน ต่างคนก็ช่วยกันมีเทิงเด็กน้อยผู้สาวผู้บ่าวมีเทิงผู้เฒ่าผู้แก่ออกมาช่วยกันเนาะค่ะ ที่จริงมีกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเฮ็ดอีกอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยเจ้า เจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่ทางนี้ก็เลยบ่ได้ย่างออกไปถ่าย คัน คันออกไปถ่ายก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวมาเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันแล้วก่อนค่ะ มีเวลาก็จั่งได้ไปถ่ายภาพเก็บภาพมาฝาก อาจสิเก็บภาพมาได้บ่ครบทุกผู้ทุกคนหรือทุกมุมของวัดเนาะค่ะ ในมื้อนั้นเนาะค่ะรถจอดเต็มเดินวัดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีคนมาช่วยงานหลาย มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงานนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝาก เพราะว่ามื้อ มื้อที่เป็นงานอีหลีนั่นบ่ได้โพสต์เนาะค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยุ่งยากยากอยู่ก็เลยมาโพสต์ให้พี่น้องได้เบิ่งทีหลังว่าบรรยากาศมื้อเตรียมงานเป็นจั่งใด ที่จริงมีอิหยังมากมายกว่านี้พี่น้อง เพียงแต่เก็บภาพมาบ่เบิดซื่อซื่อ ได้เก็บมาแหน่นิดนิดหน่อยหน่อยเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองเนาะค่ะ ก็ต้องขออภัยสำหรับ อ่า แม่ครัวหรือญาติโยมผู้ใดที่มาช่วยงานที่บ่ได้มีภาพบ่ได้เอ่ยถึงบ่ได้กล่าวถึงก็ต้องขออภัย แต่ว่าก็ขอโอกาสนี้ขอบบุญขอบคุณมาทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมแรง อ่า ช่วยแรงทางวัดทางวาได้ช่วยซุอันซุอย่างเนาะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้เนาะค่ะ ก็บ่ได้เอ่ยถึงผู้ใดก็บ่ต้องน้อยอกน้อยใจเนาะค่ะ เพราะว่าก็ยาก็บ่รู้ว่ามีไผแหน่นะคะที่มา เพราะว่าก็บ่ได้เดินสำรวจก็อยู่ในมุมของตัวเองคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนมา ณ โอกาสนี้ก็ขอให้ทุกคนที่มาช่วยงานวัดได้บุญทั่วหน้ากันหลายหลายเนาะค่ะ และนี่ก็คือทีมแม่ครัวมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ และญาติพี่น้องของครูบาอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ต่างมาช่วยงานกัน และในมื้อนี้ก็มีการเตรียมของไว้บางอย่างนะคะ อันไหนที่พอเฮ็ดไว้ได้ก็เฮ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เชื่อมมันนะคะ เป็นมันพร้าวมันข้าวก่ำสิเอาไว้ใส่ข้าวละซองมื้ออื่นเนาะค่ะ ก็เตรียมไว้ มันใกล้ค่ำแล้ว เพราะว่าตอนยามมื้อเช้ามันอาจสิเฮ็ดบ่ทัน เพราะว่าเฉพาะกวนข้าวละซองอย่างเดียวตื่นมากวนแต่ตีสามก็ฮอดหกโมงกว่าจั่งแล้วเนาะค่ะ ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า นี่ก็คือแม่ครัวจากทางสุพรรณเพิ่นก็ได้เตรียมหั่นผักซอยผักไว้เนาะค่ะ ผู้นี้ก็แม่ครัวจากบ้านหินตั้งเนาะค่ะ สาวพัดเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสุพรรณนะคะ พากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงแขกเลี้ยงคนเนาะค่ะ ก็มีญาติโยมเดินทางมาร่วมบุญ มากินมาทานนำหลายเนาะค่ะพี่น้องบ่สามารถสาธยายได้เบิด นี่ก็น้องสาวพระอาจารย์ค่ะ คุณต้อยค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดอิหยังของเพิ่นไปล่ะค่ะ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของเจ้าของ สำหรับผู้นี้ก็แม่นพี่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง เลากำลังฟักไก่อยู่ ไก่ก็หลายหลายเด้อพี่น้อง เข้าไปส่องเบิ่งในถังนี่ไก่เต็มถังเลยค่ะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในถังนี่ก็คือไก่เนาะค่ะ ผู้นี้ก็เป็นแม่เหี่ยมเนาะค่ะ แม่เหี่ยมนี่ก็คือเป็นแม่ของพระอาจารย์ ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำน้ำกะทิสิเฮ็ดบั้งข้าวหลาม สำหรับผู้นี้ เอ่อ ลืมถามว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังเตรียมหั่นมันฝรั่ง พวกเครื่องเทศเครื่องปรุงทั้งหลายเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดซุปหางวัวว่าซั้น ถามเพิ่นแล้วว่าคุณแม่จะทำอะไร คุณแม่บอกว่าจะทำซุปหางวัว นี่ก็คือรถของพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาในมื้อเตรียมงานเนาะค่ะ และนี่ก็คือสถานที่จัดงานวัดป่าดงแคนในช่วงฤดูแล้งนะคะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ หน้าฝนก็สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง หน้าหนาวก็สิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะ คันพี่น้องได้แวะเวียนมาทุกฤดูทุกหน้าทุกช่วงก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง และสีสันของวัดป่าดงแคน และนี่ก็คือบั้งข้าวหลามที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เผาไว้ถ้าใส่จังหันมื้ออื่นนะคะ เผาแบบนี้เนาะค่ะ แต่ละที่อาจจะมีการเผาข้าวหลามไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับที่นี่จะเป็นการเผาแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเผาข้าวหลามทุกปี โดยเฉพาะช่วงที่ อ่า เกี่ยวข้าวเสร็จมีข้าวใหม่ข้าวหอมก็ไปหาตัดบั้งข้าวหลามมาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิเก็บภาพมาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วพ้อ